มงคลสามสิบแปดบทที่สอง อันนี้ก็จะเป็น บทนี้ก็จะมีอยู่สาม ก็จะมีอยู่อยู่อยู่สามประการ แล้วก็ แล้วจะ แปลให้มันเข้าในบริบทนะ ในบริบทของ ของการที่เราจะทำด้วยกายวาจาใจได้ ทำด้วยกายวาจาใจในชีวิตของเรานี้ได้นะซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีคำแปลที่แปลมา ค่อนข้างจะไม่ไม่เรียกว่าไม่ make sense นะภาษาสมัยใหม่ เอ่อ เอ่อมันไม่ make sense ยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเอาเอาเอา keyword ก่อนเอาเอาคำเอาคำที่เราเอามาใช้ก่อนอันที่หนึ่งเนี่ยบทที่หนึ่งเนี่ยก็มีอยู่สามประการก็เล่าให้ฟังแล้วว่าอ่าจะมีเสวนาจะพาลานังใช่ไหมอะไรก็คือเรื่องการคำพูดการคบหากันอะไรเงี้ยอันนี้ก็คืออยู่ในต้องอยู่ใน กายวาจานะ ยังไม่ได้ลึกถึงว่าใจจะคิดยังไงนะ ยัง ในช่วงนี้จะเป็นเรื่องของกายเรื่องวาจา ในบทในบทนี้นะในบทของ มงคลสามสิบแปดบทที่สองเนี่ยมันก็จะมีอยู่สามประการมี ปฏิรูปเทสวาโสจา บุเบจะกตะบุญญตา อัตตะสัมมาปณิทีจา เอตมังคลมุตตมังเอตมังก็รู้แล้วว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าหรือว่าอยู่ในบาลีเนี่ยท่านบอกว่านี่คือนี่คือวิธีการ มังคะมังคลมุตตมังนี่คือวิธี คือวิธีที่ทำอ่ะทำแล้วไปสู่ไอ้ กระแสของพระนิพพานเนี่ย เนี่ย คือการกระทำจากที่อินโทรมาแล้วว่าจากการเป็นคนเนี่ยหรือการเป็นคนเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะให้มันมี มีเข้าไปอยู่ในกระแสของมงคลนะ เอาคำว่าปฏิรูปเทสวาโสจาก่อน ปฏิรูป เทสะ คือ ประเทศอ่ะอยู่ในการอยู่ในที่อยู่ สวาโสจาก็คืออยู่เป็นเขาเรียกว่าการที่อยู่แล้วไอ้หลายคนก็จะ อยู่ในคำแปลเนี่ยก็บอกว่าอยู่ในถิ่นนั้นสมควรบ้างอยู่ในถิ่นนั้นปลอดภัยอันเหมาะสมอะไรก็ว่ากันไปนะอยู่ในที่ที่สบายก็ว่าไปนะก็จะเป็นอย่างพระเนี่ยก็เรียกว่าสัพพัญญะเอเอ อ่าอะไรอ่า สัมอะไรสัมปยะเออสัพสัพยะสัพยะเออของพระเนี่ยสัพยะ แต่ว่าถ้าเป็น ของผู้ที่เราจะปฏิบัติธรรมอันที่พูดถึงเนี่ยมันเป็นแค่คนนะไม่ถึงขนาดการเป็นพระภิกษุแล้วมันเป็นถึงขั้นมนุษย์นะเป็นการอยู่ร่วมกันของหมู่คณะของบุคคลที่เป็นคนนี่แหละนะที่เป็นคนเนี่ยอยู่แบบปฏิรูป ปฏิรูเอ่อปฏิรูปปเทสวาโสจาเนี่ยไปอยู่อยู่ยังไงก็อยู่ในในที่ปลอดภัยปฏิรูปคือการเป็นอยู่นี่แหละการ